การตั้งครรภ์ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่ง เพราะนั่นหมายถึงการก่อเกิดชีวิตใหม่ของใครบางคน แต่สำหรับคนที่ยังไม่เคยมีประสบการณ์ในการตั้งครรภ์ก็จะต้องมีข้อสงสัย ถ้าหากข้อสงสัยนั้นยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจน ก็จะกลายเป็นความวิตกกังวลและความเครียดในที่สุด อย่างไรก็ดี คนที่มีความพร้อมทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ ตลอดจนมีคนสนับสนุน ก็จะทำให้การปรับตัวเป็นไปอย่างสมบูรณ์ สำหรับผู้ที่อายุยังไม่ครบ 20 ปี หรือกล่าวได้ว่าเป็นช่วงวัยรุ่น การเจริญเติบโตทางด้านร่างกายยังไม่สมบูรณ์ รวมถึงความมั่นคงทางด้านจิตใจและอารมณ์ การปรับตัวก็จะค่อนข้างยุ่งยาก คุณแม่วัยรุ่นบางคนอาจจะยังไม่พร้อมที่จะมีบุตรในช่วงนี้ จิตใจก็จะมีความวิตกกังวลเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ยิ่งมีการเพิ่มปริมาณของฮอร์โมนต่างๆ ก็จะมีผลทำให้ร่างกายเกิดการเปลี่ยนแปลงมากขึ้น เช่น อาการอ่อนเพลีย คลื่นไส้ อาเจียน อาการไม่สุขสบายต่างๆ สิ่งเหล่านี้จะส่งผลต่อสภาพจิตใจด้วย ภาวะแทรกซ้อนที่มักพบในสตรีตั้งครรภ์วัยรุ่นได้แก่ ภาวะโลหิตจางเนื่องจากการรับประทานอาหารไม่เพียงพอ การคลอดก่อนกำหนด ทารกน้ำหนักตัวน้อย การผ่าตัดคลอดเนื่องจากการเจริญเติบโตของช่องเชิงกรานไม่เต็มที่ ความพิการและการเสียชีวิตของมารดาและทารก ความเครียด ความวิตกกังวลและภาวะซึมเศร้า ภาวะซึมเศร้าสำหรับสตรีตั้งครรภ์วัยรุ่นเป็นเรื่องที่น่าสนใจในขณะนี้ เนื่องจากภาวะซึมเศร้าทำให้เกิดความสูญเสียต่อสตรีตั้งครรภ์วัยรุ่นและทารก การศึกษาในต่างประเทศ ในเม็กซิโกมีรายงานการศึกษาในวัยรุ่นตั้งครรภ์ประมาณ 8 ล้านคน พบว่ามีภาวะซึมเศร้าถึง 32% ในโปรตุเกสพบว่าในช่วง 3 เดือนสุดท้ายของการตั้งครรภ์มีภาวะซึมเศร้าประมาณ 18% สำหรับการศึกษาในประเทศไทย ปี 2556 ที่โรงพยาบาลศิริราชมีการศึกษาในสตรีตั้งครรภ์วัยรุ่น 10-19 ปี พบว่ามีภาวะซึมเศร้าประมาณ 20% ในปี 2557 โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ศึกษาในวัยรุ่นประมาณ 200 คน ซึ่งมีอายุ 13-19 ปี พบว่ามีภาวะซึมเศร้า 46% และในปีเดียวกัน ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย มีการศึกษาในกลุ่มอายุ 13-19 ปี วัยรุ่นประมาณ 600 คน ที่ฝากครรภ์ในคลินิกประมาณ 20 แห่ง มีภาวะซึมเศร้า 19.82% ปัจจัยที่ทำให้เกิดภาวะซึมเศร้าขณะตั้งครรภ์ได้แก่ การขาดความพร้อมในการตั้งครรภ์ การขาดการสนับสนุนจากครอบครัวและคู่สมรส ความรู้สึกว่าตนเองด้อยค่า อุปสรรคในการเข้าถึงบริการด้านสุขภาพ ปัญหาการถูกตีตราจากสังคม ลักษณะทางประชากร เช่น ประวัติการดื่มสุราและการใช้สารเสพติด มีประวัติภาวะซึมเศร้าอยู่ก่อน การถูกล่วงละเมิดทางร่างกายหรือทางเพศ อาการของภาวะซึมเศร้าได้แก่ การมีอารมณ์เศร้า ไม่สนใจสิ่งแวดล้อม ความอยากอาหารลดลง นอนไม่หลับหรือนอนมากเกินไป เหนื่อยอ่อนเพลีย การทำกิจกรรมลดลง รู้สึกไร้ค่า และรู้สึกผิด ตัดสินใจอะไรไม่ได้ และมีความคิดทำร้ายตนเอง ผลกระทบของภาวะซึมเศร้าในขณะตั้งครรภ์ต่อสตรีตั้งครรภ์ได้แก่ ความสนใจในการดูแลตนเองลดลง คุณภาพชีวิตลดลง เกิดการคลอดก่อนกำหนด คิดทำร้ายตนเอง ผลต่อทารกในครรภ์ได้แก่ น้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐาน นั่นหมายถึงน้ำหนักแรกคลอดน้อยกว่า 2,500 กรัม น้ำหนักน้อยกว่าอายุครรภ์ และเสี่ยงต่อการมีพัฒนาการล่าช้า เนื่องจากมารดาไม่สามารถดูแลทารกได้ ในระยะหลังคลอด ถึงแม้ว่าวัยรุ่นจะเป็นวัยที่อาจจะยังไม่พร้อมเต็มที่ต่อการตั้งครรภ์ แต่เมื่อเกิดการตั้งครรภ์ขึ้นแล้ว ก็สามารถใฝ่หาความรู้ในการดูแลตนเองและทารกในครรภ์ จะทำให้ทารกเจริญเติบโตอย่างสมบูรณ์ และเกิดอย่างมีคุณภาพได้ ทั้งนี้คุณแม่จะต้องเริ่มด้วยการสร้างคุณค่าให้กับตนเอง ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญ ที่จะทำให้มีพลังบวก มีความมั่นใจในการดูแลตนเองและทารก รวมทั้งการแก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิต ในที่สุดก็จะก้าวสู่บทบาทการเป็นแม่ที่มีความพร้อม ซึ่งถือเป็นบทบาทที่สำคัญในการช่วยเหลือสังคมในการสร้างคนที่มีคุณภาพต่อไป